บทที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด งูตัวหนอนมดหนู ยูอี้เว่ยขมวดคิ้วรู้สึกประหม่าเล็กน้อยในใจ สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือสิ่งที่เย่เฉินพูดจริงๆแล้วมีความหมายบางอย่าง เป็นไปได้ไหมที่ยุงในเลือดของฉันจะหักในมือเขาจริงๆ แต่มันไม่คอวอรอถ้ายุงเลือดของฉันตายในมือของมันจริงๆอย่างน้อยฉันก็จะรู้สึกได้ยิ่งไปกว่านั้นท้องของยุงเป็นเลือดก็เต็มไปด้วยน้ำเลือดที่เป็นพิษสูงถ้ามีคนถูกฆ่าตายที่นี่กลิ่นเลือดจะยิ่งหนักขึ้น แต่ไม่มีกลิ่นเลือดที่นี่ราวกับว่ายุงเป็นเลือดไม่เคยมา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ยูอี้เว่ยปลอบตัวเองในใจแม้ว่าลิงก์บางอย่างจะต้องมีข้อผิดพลาดแต่ก็ไม่ควรเกี่ยวข้องกับนามสกุลเย่นี้ ดังนั้นเขาจึงสูดหายใจอย่างเย็นชามองไปที่เย่เฉินและถามว่าอะไรนะคุณบอกว่าฉันมีเลือดที่หายนะคุณบอกให้ฉันระวังงูหนอนหนูและมดหรือเปล่า ใช่เย่เฉินนบยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่าอย่าประมาทสิ่งเหล่านี้หากคุณพบตัวละครที่ทรงพลังจริงๆฉันเกรงว่ามันจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ยูยี่เหวยพูดอย่างดูถูกเธอรู้วิธีใช้ประโยชน์จากช่องโหว่จริงๆนะอากาศบนเกาะฮ่องกงร้อนชื้นมียุงเยอะมากและไม่สามารถป้องกันได้คุณบอกว่าฉันมีภัยพิบัตินองเลือดคือเป็นไปได้ไหมที่ฉันถูกยุงกัด พูดไปก็มองเฟยเค็กซินที่อยู่ข้างๆแล้วถามว่าคุณเฟยพูดตามตรงเกาะฮ่องกงมียุงเยอะมากถ้ายุงดูดเลือดก็ถือได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมนองเลือดเกาะฮ่องกงมีกี่คนคุณหนีรอดไหม เฟยเค็กซินกล่าวว่าฉันเชื่อว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่นายเย่พูดอย่างแน่นอน เย่เฉินที่อยู่ด้านข้างพูดอย่างจริงจังคุณเฟยนั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึงจริงๆฉันเพิ่งคำนวณให้เขาว่าหายนะที่นองเลือดของเขาเกิดจากยุง ยุยเว่ยเยาะเย้ยมียุงอยู่ทุกหนทุกแห่งบนเกาะฮ่องกงภัยพิบัตินองเลือดอะไรอย่างนี้ขณะที่เขาพูดเขาจำบางอย่างได้และจงใจถามเฟยเค็กซินคุณเฟยคุณน่าจะเห็นยุงในวิลล่านี้เยอะใช่ไหม ยุงเฟยเค็กซินขมวดคิ้วและถามอย่างสงสัยฉันไม่เห็นยุงที่นี่ ยูยี่เหวยยิ่งงงงวยและอดคิดไม่ได้ว่าเฟยเค็กซินอยู่กับเย่เฉินมาโดยตลอดถ้าเธอไม่เห็นยุงเลยยุงในเลือดของฉันก็ไม่ควรถูกทำลายในมือของเย่ที่มีนามสกุลนี้หายไปไหนกันหมดหาไม่เจอเลย เมื่อเขางุนงงเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจังว่าคุณอยู่เพื่อประโยชน์ในความสัมพันธ์ของพ่อกับฉันหากคุณสามารถคุกเข่าลงและคุกเข่าสามครั้งฉันก็อาจแสดงความเมตตาและช่วยเหลือคุณได้ ฝ่าฟันภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้บัดซบอยู่อี้เว่ยดูภายในใจนี่ไม่ใช่สิ่งที่ข้าพูดกับเขาแล้วหรือผู้ชายคนนี้กล้าดียังไงถึงใช้คำพูดของข้าดูหมิ่นข้า อยู่ยี่เหวยผู้โกรธจัดเยาะเย้ยใช่ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่รู้จริงๆว่าท้องฟ้าสูงแค่ไหนหากเป็นอย่างนั้นข้าจะรอเวลาที่เจ้าคุกเข่าลงขอความเมตตา จากนั้นเขาก็หันหลังกลับอย่างโกรธจัดและยกเท้าขึ้นเตรียมจะออกไป ในตอนนี้เย่เฉินคิดและในวินาทีต่อมายุงยักษ์กว่าสองโหลตัวใหญ่กว่าตัวต่อก็บินออกไปอย่างรวดเร็วจากขวดเซรามิกที่วางอยู่ไม่ไกลแต่ละตัวหนาพอๆกับนิ้วก้อยของผู้ใหญ่น่ากลัวมาก ลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของยุงในเลือดนี้คือมันบินเกือบจะเงียบๆดังนั้นเปเค็กซินและยูอี้เว่ยจึงไม่สังเกตเห็นสิ่งนี้ในเวลานี้ ยุงเลือดนั้นรายล้อมไปด้วยออร่าของเย่เฉินและไม่ปล่อยกลิ่นเลือดใดๆซึ่งทำให้ยูอี้เว่ยไม่สามารถสังเกตเห็นได้ บทที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบสอง เมื่อยุงเลือดบินเหนือหัวของยูอี้เว่ยเย่เชนเตือนอย่างกรุณาอาจารย์ยูระวังยุงตัวใหญ่ ยูอี้เว่ยหันศีรษะของเขาโดยไม่รู้ตัวและยุงเลือดขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบ ตัวได้บินไปข้างหน้าเขาจากที่สูงแล้ว ปฏิกิริยาแรกของยูอี้เว่ยนั้นน่าประหลาดใจและเขาคิดกับตัวเองว่าให้ตายเถอะนี่ไม่ใช่ยุงเลือดของ แอล เอ โอ ทีสุหรอกหรือ และปฏิกิริยาที่สองของเขาก็ตื่นตระหนกและเขาก็โพล่งออกมาให้ตายสิยุงเลือดพวกนี้โตขนาดนี้ได้ยังไงก่อนที่ปฏิกิริยาครั้งที่สามของเขาจะเกิดขึ้นมีความเจ็บปวดที่ใบหน้าคอแขนและขาของเขา ปากของยุงเลือดเหล่านี้เปลี่ยนจากความหนาของเส้นผมเป็นเข็มฉีดยาที่หนา ยาวและแข็งมากเหล็กในบ้าในบ้าบอบอแบบนี้แย่กว่าต่อยๆด้วยซ้ำยิ่งไปกว่านั้นร่างกายของยุงเลือดเหล่านี้ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นและพิษในร่างกายของพวกมันก็เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณซึ่งทำให้หยูอี้เว่ยเจ็บปวดอย่างมากในทันทีและล้มลงกับพื้นร้องไห้ ใบหน้าของเฟเค็กซินซีดด้วยความตกใจเธอโตขึ้นมากและเธอไม่เคยเห็นยุงตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน นอกจากนี้เด็กผู้หญิงยังอ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้มาก เธอจึงซ่อนตัวอยู่ในอ้อมแขนของเย่เชนและช่วยไม่ได้ แต่จงใช้พระหัตถ์ปิดพระพักตร์เพราะกลัวว่ายุงตัวใหญ่น่ากลัวจะเข้ามากัดเขา เย่เฉินรู้สึกถึงร่างกายที่อ่อนนุ่มของเฟเค็กซินและกลิ่นหอมสดชื่นบนร่างกายของเธอและพูดอย่างไม่เป็นธรรมชาติคุณเฟยอย่ากลัวยุงเหล่านี้จะไม่มากัดคุณพวกมันจำนายได้เท่านั้น เฟยเค็กซินถามอย่างประหม่าคุณเย่คุณแน่ใจหรือยุงตัวนี้ยังจำคนได้อยู่แน่นอนเย่เฉินชี้ไปที่ยูอี้เว่ยที่กำลังจะตายอยู่บนพื้นและพูดด้วยรอยยิ้มว่าถ้าคุณไม่เชื่อฉันดูสิ เฟเค็กซินมองดูอย่างระมัดระวังและมียุงตัวใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวมากกว่า ยี่สิบ ตัวถูกตอกที่ร่างของยูอี้เว่ยแต่ยุงแต่ละตัวไม่หนาเหมือนเมื่อก่อนแต่ตาเปล่าหดตัวมาก สาเหตุหลักมาจากยุงเลือดเหล่านี้เองไม่ดูดเลือดพวกมันฉีดแต่เลือดเน่าเสียที่มีพิษร้ายแรงที่พวกมันดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของผู้ถูกโจมตีเท่านั้น และตอนนี้ยุงเลือดเหล่านี้ได้ฉีดเลือดเน่าเสียในร่างกายเข้าสู่หยูอี้เว่ยแล้ว หยูอี้เว่ยรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างกายของเขาอย่างเหลือทนและเขาก็รู้สึกอ่อนแอมากและหมุนวนไปมาดังนั้นเขาจึงไปหยิบยาแก้พิษในกระเป๋าโดยไม่รู้ตัวแต่เนื่องจากมียุงกัดเป็นเลือดจำนวนมากที่มือ ความเจ็บปวดจึงเจ็บปวดมากหากไม่มีกำลังแม้ว่ามือจะคว้าขวดยาแก้พิษแต่ก็ไม่สามารถดึงมันออกมาได้เลย ในขณะนี้ยูอี้เว่ยรู้สึกหวาดกลัวอย่างมากเขารู้ว่ายุงเลือดมีพิษมากเมื่อก่อนไม่ค่อยฆ่าคนเพราะยามีขนาดเล็กแต่ตอนนี้ปริมาณพิษของเขามีมากแล้วมันจะไหลไปทั่วร่างกายและในที่สุดพิษก็จะตาย ดังนั้นเขาทำได้แค่มองเย่เฉินอย่างช่วยไม่ได้และอ้อนวอนอย่างอ่อนแรงในปากของเขาเย่คุณเย่ได้โปรดช่วยได้โปรดช่วยด้วย เย่เฉินยิ้มและพูดว่าฉันบอกก่อนหน้านี้ว่าคุณมีภัยพิบัตินองเลือดแต่คุณไม่เชื่อตอนนี้คุณเชื่อมันไหม ฉันเชื่อฉันเชื่อใบหน้าของยูอี้เว่ยซีดแม้กระทั่งริมฝีปากของเขาก็เสียเลือดไปเล็กน้อยเขารู้สึกว่าสัญญาณพิษของเขาเริ่มแย่ลงและดูเหมือนว่าเขาจะใกล้จะถึงแล้วของการตาย ตื่นตระหนกและร้องไห้และพูดว่าเย่คุณเย่ขอมอผมไม่อยากตายคุณเย่ผมขอร้องคุณ มีเมตตาช่วยข้าหายาถอนพิษและป้อนอาหารข้าด้วยได้โปรด เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจแปลกทำไมคุณถึงมียาแก้พิษพิเศษเป็นไปได้ไหมที่คุณเลี้ยงยุงพวกนี้ จนถึงตอนนี้ยูอี้เว่ยไม่กล้าที่จะซ่อนมันเขาทำได้เพียงพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าใช่ฉันยกมันขึ้นมาแต่ฉันไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมพวกมันกลายเป็นใหญ่มากคุณเย่ฉันกำลังจะตาย ฉันขอคำนับคุณโปรดช่วยฉันด้วยคุณเย่